ติดแขน
ติดแขน
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะร้อยร้อยยี่สิบไฟใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราสักครู่นะ เดี๋ยวบังร้อยสี่สิบก่อนนะ
ร้อยสี่สิบราคาเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสี่สิบไดสตาร์ทราคาอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะคะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะลูกค้า
แล้วก็จะมีตัว อาร์ ที ร้อยสี่สิบ มือควงธรรมดานะคะ ไม่มีไดสตาร์ทจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ